เอาขวานโค่นต้นไม้ใช้สิ่วใหญ่เจาะทำทางเดินที่ป่าไผ่ก็ทำพระองค์พาดขึ้นไปตัดไม้ไผ่ให้ตกลมพุ่มไม้ไผ่ถึงที่ซึ่งมีเปลือกตมล้วนแล้วก็ทอดไม้เรียบแห้งเดินไปตามนั้น แล้วทอด ท่อนอื่นต่อไปอีกยกท่อนนี้ ยกท่อนนอกนี้ขึ้นทอดต่อไปข้างหน้าอีก ข้ามชัด ที่มีเปลือกตมไปได้ป่ารกถึงชัดที่มีน้ำล้วนก็ต่อเรือโกลนข้ามไปยืนอยู่ที่เชิงเขาเอาเชือกผูกเหล็กสามง่าม ว่างขึ้นไปให้ติดอยู่ที่ภูเขาแล้วโหนขึ้นไปตามเชือกหนังจนยืนอยู่บนภูเขาได้แล้วหย่อนเชือกหนังลงไปยึด เชือกหนังลงมาผูกที่หลักข้างล่างแล้วไต่ขึ้นทางเชือกเอาท่อนโลหะ ซึ่งมีปลายแหลมดุจเพชรเจาะภูเขาแล้ว ตักหลักเหล็กทำเสร็จแล้ว ยืนอยู่ณที่นั้นแล้วกระตุกเหล็กสามง่ามออกขว้างไปติดอยู่ข้างบนอีกยืนอยู่บนนั่นแล้วหย่อนเชือกหนังลงไปผูกไว้ที่หลักข้างล่างไต่ขึ้นไปตามเชือก มือซ้ายถือเชือกมือขวาถือค้อนแก้เชือกแล้วถอนหลักขึ้นต่อไปอีกโดยทำนองนี้จนขึ้นไปถึงยอดเขาเมื่อจะลงด้านโน้น ก็ตอกหลักเหล็กเดือยลงที่ภูเขา ที่ยอดเขาลูกแรกโดยทำนองเดิมนั่นเองเอาเชือกผูกกระสอบหนังพันเข้าที่หลักตนเองนั่งภายในกระสอบโรยเชือกลงคล้ายอาการที่แมงมุมชักใหญ่พระศาสดา เมื่อจะทรงทำให้แจ่มแจ้งซึ่งข้อที่นายพรานโสนุดรรับอภสาวนีของพระนางสุภัททาอย่างนั้นแล้วออกจากพระนครล่วงเลยป่าชัด17แห่งจนถึงป่าชัด แห่งภูเขาข้ามเขา6ลูกในที่นั้นได้แล้วขึ้นสู่ยอด เขาสุวรรณปัสสบรรพตจึงได้ตรัสพระคาถาว่านายพรานนั้นยึดเอาพระสาวนีของพระนางสุภัททาราชเทวีซึ่งประทับยืนอยู่ณที่นั้นเองแล้วถือเอาแล่งลูกธนูข้ามภูเขาใหญ่ทั้ง7ลูกไปจนถึง คีรีบรรพตชื่อว่าสุวรรณปัสสบรรพตเขาขึ้นไปบรรพตอันเป็นที่อยู่ของกินนรแล้วมองลงมายังเชิงเขาก็ได้เห็นต้นไทรใหญ่สีเขียวดังสีเมฆมีย่านไทร 8,000 ย่านห้อยย้อยที่เชิงเขานั้นทันใดนั้น เขาก็ได้เห็นพญาช้างเผือกขาวผ่องมีรัศมีที่งา6ประการยากที่คนเราอื่นจะ จับได้มีช้างประมาณ 8,000 เชือกล้วนแต่มีงางอนงามขนาดรีดขนาดงอนไถวิ่งไล่เร็วลม วิ่งไล่เร็วดุจลมพัดแวดล้อมรักษาพญาช้างนั้นอยู่นี่เป็นคุณสมบัติ ของพญาช้างที่เป็นบริวารอันหนึ่งเขาได้เห็นสาโบกขอนีอันน่าลื่นลมอยู่ใกล้ๆที่อยู่ของพญาช้างนั้น ทั้งท่าน้ำก็ราบเรียบน้ำมากมายมีพันไม้ดอกบานสะพรั่งมีหมู่พมรเที่ยวคุกเคล้าอยู่เป็นอาจิน ครั้นเห็นทางที่พญาช้างลงอาบน้ำจนกระทั่งที่ซึ่งพญาช้างเดินยืนอยู่และทางที่พญาช้างลงอาบน้ำก็แลนายพรานผู้มีใจชั่วช้าถูกพระนางสุภัททาผู้ตกอยู่ในอำนาจจิตจริงๆมันอำนาจ ริษยาอำนาจโทสะนะ ใช้มาก็มาจัดแจงตระเตรียมหลุมนะ มาฉะนั้นมีเรื่องเล่าว่านายพรานโสนุดรมาถึงที่อยู่ของพระมหาสัตว์ได้ เดินทางถึง7 ปี 7 เดือน 7 วันกำหนดดูสถานที่อยู่ของพระมหาสัตว์โดยนายที่กล่าวแล้วกำหนดหมายใจว่าเราจะต้องขุดหลุมที่ตรงนี้ยืนแอบในหลุมนั้นยิงพญาช้างให้ถึงความตายดังนี้แล้ว ก็เข้าป่าตัดต้นไม้เพื่อทำเสาเป็นต้นตะเตรียมทัพพระสัมภาระของต่างๆไว้เมื่อช้างทั้งหลายไปอาบน้ำกันแล้วจึงเอาจอบใหญ่ขุดหลุมสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงที่อยู่ของพญาช้างแล้วเอาน้ำราด เหมือนจะปลูกพืชที่คุ้ยฝุ่นขึ้นปักเสาลงบนหินที่มีสันฐานคล้ายครกใส่คือปูกระดานเรียบไว้เจาะช่องขนาดคอลอดได้แล้วโรยฝุ่นและเกลี่ยขยะมูลฝอยพลาง อำพรางข้างบนด้านหนึ่งทำเป็นที่เข้าออกของตนเมื่อหลุมเสร็จแล้วอย่างนี้ ในเวลาใกล้รุ่งจึงคลุมศีรษะอ้าวฉลาดซะอีกนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสของพระปัจเจกพุทธเจ้าถือธนูพร้อมด้วยลูกศรอันอาบยาพิษลงไปยืนอยู่ในหลุมพระศาสดา เมื่อจะทรงประกาศเนื้อความจึงตรัสพระคาถาว่านายพรานผู้มีนิสัยกระทำกรรมอันหยาบช้าขุดหลุมเอากระดาน ปิดเสร็จแล้วกำบังตนสอดธนูไว้เอาลูกศรลูกใหญ่ยิงพญาช้างที่มายืนอยู่ข้างหลุมของตนพญาช้าง ถูกยิงแล้วก็บรรลือร้องก้องโกนจนาดช้างทั้งหมดพากันบรรลือเสียงอื้ออึงต่างพากันวิ่งมารอบๆทั้งสี่ทั้งแปดทิศทำหญ้าและไม้ให้แหลกเป็นจุนไปพญาช้าง จับนายพรานนั้นด้วยคิดว่าเราจะฆ่านายพรานคนนี้ แต่ได้เห็นผ้ากาสาวพัสด้วยอำนาจความเคารพที่สะสมมา อันเป็นธงชัยของฤาษีของพระอรหันต์นะ ขณะนั้นความสำนึกได้เกิดขึ้นแก่พระมหาสัตว์ซึ่งได้รับทุกขเวทนาว่าธงชัยของพระอรหันต์อันสัตบุรุษไม่ควรทำลายนะ ได้ยินว่าในวันที่สองพญาช้างนั้นมาอาบน้ำแล้วยืนอยู่ที่อันเป็นลานกว้างใหญ่นั้นน้ำจากสรีระของพญาช้างนั้นไหลออกทางสะดือตกต้องตัวของนายพรานทางช่องนั้น โดยข้อสังเกตอันนั้นนายพรานก็ทราบว่าพระมหาสัตว์มายืนอยู่แล้วจึงเอาลูกศรใหญ่ยิงพญาช้าง ซึ่งมายืนอยู่ข้างหลุมของตนนี่ เมื่อยิงไปแล้วนี่ ถูกสะดือนะลูกศรนั้นทะลุไปตรงสะดือของพญาช้าง ทำลายอวัยวะเช่นไตเป็นต้นให้แหลกละเอียดตัดไส้น้อยเป็นต้นเลื่อยไปจนทะลุออกทางเบื้องหลังของพญาช้างแล่นเลยไปในอากาศ แผลเวอะหวะคล้ายถูกคมขวานฉะนั้นเลือดไหลออกทางปากแผลนองไปดุจน้ำย้อมไหลออกจากหม้อที่แตกบังเกิดทุกขเวทนาเหลือกำลัง พญาช้างไม่สามารถจะอดกลั้นทุกขเวทนาได้ก็ร้องก้องสนั่นไปทั่วสกลบรรพตบรรลือโกญจนาทอื้ออึงถึง3 ครั้ง ช้าง 8,000 เชือกทั้งหมดได้ยินเสียงนั้นต่างสะดุ้งกลัวต่อวรณภัยบรรลือเสียงอันพิลึก น่าสะพรึงกลัวนะ ส่งเสียงร้องกึกก้องน่าเกรงขามพรางมาตามเสียงนั้นเห็นพญาฉัตรทันได้รับทุกขเวทนาคิดว่าเราจักจับศัตรูให้ได้ต่างวิ่งหาจนหญ้าและไม้แหลกเป็นจุน แต่ก็ไม่พบ ส่วนพระโพธิสัตว์ ก็ได้เห็นในพรานนี้ เมื่อช้างทั้งหลายหลีกไปทิศต่างๆนางช้างมหาสุภัทธาก็ไปยืนเคียงข้างเล้าโลมปลอบใจพญาฉัตรทันก็อดกลั้นเวทนาได้และกำหนดทางที่ลูกศรแล่นมาไตร่ตรองดูว่าถ้าลูกศรมาจากทางทิศเบื้องหน้าเป็นต้น ลูกศรจะต้องทะลุทางกระพองเป็นต้นก่อน แล้วแล่นออกไปทางเบื้องหางแต่นี่เข้าทางนาภีทะลุแล่นไปในอากาศเพราะฉะนั้นลูกศรนี้จักมีคนที่ยืนอยู่ใต้ดินยิงมาประสงค์จะตรวจตราดูที่ซึ่งมีคนยืนต่อไปจึงคิดว่า ใครจะล่วงรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นคนที่เราจะให้นางมหาสุภัทธาหลีกไปเสียจึงกล่าวว่าน้องรักช้างทั้ง 8,000 เชือกค้นหาศัตรูของพี่ต่างก็พากันวิ่งไป ในทิศต่างๆเจ้ามัวทำอะไรอยู่ที่นี่เล่า นางมหาสุภัทธาตอบว่าท่านเจ้าขาดิฉันยืนคอยพยาบาลปลอบใจท่านอยู่ขอท่านอดโทษแก่ดิฉันด้วยเถิดแล้วกระทำประทักษิณ3 รอบ เอางวงจบทำความเคารพในฐานะทั้งสี่แล้วเหาะไปสู่อากาศฝ่ายพญาช้างก็เอาเล็บเท้ากระชุ่นพื้นดินกระดานกระดกขึ้นพญาช้างก้มมองดูทางช่องเห็นนายพรานสงดุดรก็เกิดโทสะจริตโอ้ปกติก็ไม่มีนะ เกิดความโกรธคิดว่าเราจะฆ่ามันจึงสอดงวงงามราวกับพวงเงินลงไปลูบคำดูได้มองเห็นผ้ากาสาวพัสอันเป็นธงชัยคือเป็นสัญลักษณ์ชัยชนะกิเลสของพระอรหันต์มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นพญาช้างจึงยกนายพรานขึ้นมาวางไว้เบื้องหน้า ลำดับนั้นสัญญาคือความจำความสำนึกผิดชอบได้เกิดขึ้นแก่พระมหาสัตว์ซึ่งได้รับทุกเวทนาขนาดหนักดังนี้ว่า โอ้อันนี้เป็นธรรมสัญญาอย่างยอดเยี่ยมขึ้นชื่อว่าธงชัยแห่งพระอรหันต์ไม่ควรที่บัณฑิตจะทำลาย ผ้ากาสาวพัสควรสักการะเคารพอย่างเดียวโดยแท้เมื่อพระมหาสัตว์จะสนทนากับนายพรานจึงกล่าวคาถาว่า ผู้ใดยังไม่หมดกิเลสปราศจากธรรมะความข่มใจและสัจจะมีวจีสัจจะเป็นต้นนะผู้นั้นไม่ควรจะนุ่งห่มผ้ากาสาวะส่วนผู้ใดคลายกิเลสได้แล้วตั้งมั่นอยู่ในศีลประกอบด้วยธรรมะและสัจจะผู้นั้นแลควรนุ่งห่มผ้ากาสาวะ โอ้ถ้อยคำนี้เป็นถ้อยคำไพเราะอธิบายว่าสหายพรานเอ๋ยคนใด ไม่ใช่คนหมดกิเลสดุจน้ำฝาดมีราคะเป็นต้นปราศจากการฝึกอินทรีย์อันนี้ก็เรียกธรรมะนะฝึกสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทั้งไม่มีวจีสัจจะคือไม่เข้าถึงคุณเหล่านั้นนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสอันย้อมแล้วด้วยน้ำฝาดคนนั้นไม่ควรนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสนั้นเลยคือไม่สมควรกับผ้านั้นส่วนคนใด พึงชื่อว่าเป็นผู้ชำระกิเลสได้เพราะคลายกิเลสดุจน้ำฝาดเหล่านั้นเสียได้ คำว่าตั้งมั่นอยู่ในศีลหมายถึงบุคคลใดเป็นผู้มีศีลและอาจาระ มารยาทตั้งมั่นด้วยดีบริบูรณ์บุคคลนั้นแลชื่อว่าควรนุ่งห่มผ้ากาสาวะนี้ พระมหาสัตว์กล่าวอย่างนี้แล้วระงับความคิดที่จะฆ่านายพรานนั้นเสียถามว่าสหายเหยท่านยิงเราเพื่อต้องการอะไรเพื่อประโยชน์ของตัวเองหรือคนอื่นใช้มา พระศาสดาสรุปว่าพญาช้างถูกลูกศรใหญ่เสียบเข้าแล้วไม่มีจิตคิดทุสร้ายได้ถามนายพรานว่าเพื่อนเอ๋ยท่านประสงค์อะไรเพราะเหตุอะไรหรือว่าใครใช้ให้ท่านมาฆ่าเรา นายพรานก็บอกว่าพญาช้างผู้เจริญนางสุภัทธาพระมเหสีของพระเจ้ากาสิกราชอันประชาชนสักการะบูชาอยู่ในราชสกุลพระนางได้ทรงนิมิตเห็นท่านและได้โปรดให้ทำสักการะแก่ข้าพเจ้าแล้วตรัสบอกข้าพเจ้าว่ามีพระประสงค์งาทั้งคู่ของท่านโอ้ สักการโรกาปุริสั่งหันติสักการะย่อมฆ่าคนถ่อยเนาะโอ้ย จริงยิ่งกว่าจริง แล้วมันก็กำลังฆ่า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 อยู่ท่านทั้งหลายเห็นสักการะ คือ ลาภที่ตกแต่งไว้อย่างดียิ่งบ้างไหมนะก็รวมทั้งยศถาบรรดาศักดิ์กามคุณห้า บริวารอันเลิศนะ ก็จะฆ่าคนพาลทั้งหลาย พระมหาสัตว์ทรงสดับดังนั้นก็ทราบว่านี่เป็นการกระทำของนางจุลสุภัทธาแน่แน่ก็สู้อดกลั้นเวทนาไว้กล่าวว่าพระนางสุภัทธา นั้นใช่จะต้องการงาทั้งสองของเราก็หาไม่ได้แต่เพราะประสงค์จะให้ท่านฆ่าเราจึงได้ส่งมา กล่าวว่าแท้จริงพระนางสุภัทธาทรงทราบดีว่างางามๆแห่งบิดาและปู่ทวดของเรามีอยู่เป็นอันมาก แต่พระนางเป็นคนพาลโกรธเคืองผูกเวรต้องการจะฆ่าเราโอ้เมืองไทยกำลังอยู่ใน วาละผู้เวรโกรธเคืองเป็น คนพาลครองเมืองกันเนาะ นายพรานท่านจงลุกขึ้นเถิดจงหยิบเลื่อยมาตัดงาคู่นี้เถิดประเดี๋ยวเราจะตายเสียก่อนท่านจงกราบทูลพระนางสุภัททาผู้ยังโกรธว่า พญาช้างตายแล้วเชิญพระนางรับงาคู่นี้ไว้เถิด นายพรานโสนุดรได้ฟังคำของพญาช้างแล้วลุกขึ้นจากที่นั่งถือเลื่อยเข้ามาใกล้ๆพญาช้างคิดว่าเราจะตัดเอางาไป พญาช้างก็สูงประมาณ80ศอกยืนเด่นคล้ายภูเขาเงินเหตุนั้นพรานโสนุดรจึงเอื้อมเลื่อยงาไม่ถึง พระบริษัทจึงย่อกาย นอนก้มศีรษะลงเบื้องต่ำนายพรานจึงเหยียบงวงเช่นกับพวงเงินของพระมหาสัตว์ขึ้นไปสู่บนกระพรอง เหมือนยืนอยู่บนเขาไกลลาดและเอาเข่ากระตุ้นเนื้อซึ่งย้อยอยู่ที่ปากยัดเข้าข้างในลงจากกระพองแล้วสอดเลื่อยเข้าไปภายในปากนายพรานเอามือทั้งสอง เลื่อยชักขึ้นชักลงอย่างทะมัดทะแมงทุกเวทนาเกิดขึ้นแก่พระมหาสัตว์เป็นกำลังปากเต็มไปด้วยโลหิต เมื่อนายพรานเลื่อยชักไปมาอยู่ก็ไม่สามารถจะเอาเลื่อยตัดงาให้ขาดได้ทีนั้นพระโพธิสัตว์จึงบ้วนโลหิตออกจากปากสู้อดกลั้นทุกขเวทนาไว้ถามนายพรานว่าสหายเอ๋ยท่านไม่สามารถจะตัดงาให้ขาดได้แล้วหรือพรานบอกว่าใช่แล้วนาย พระมหาสัตว์ดำรงสติมั่น กล่าวว่าถ้าเช่นนั้นท่านจงยกงวงของเราขึ้นให้จับเลื่อยข้างบนไว้เราเองไม่มีกำลังจะยกงวงของเราได้ นายพรานก็ปฏิบัติตามฉะนั้นพระโพธิสัตว์เอางวง ยึดมือเลื่อยไว้แล้วชักขึ้นชักลงส่วนงาทั้งสอง ก็ขาดประดุจตัดต่อไม้ฉะนั้นพญาช้างจึงให้นายพรานนำงาเหล่านั้นมาถือไว้แล้วกล่าวว่าสหายพราน เราให้งาเหล่านี้แก่ท่านใช่ว่าเราจะไม่รักงาของเราก็หาไม่ได้แต่เราไม่ได้ปรารถนาความเป็นท้าวสักกะเป็นมารเป็นพรหมเลย แต่เพราะงาคือพระสัพพัญญุตญาณนั้นสิ่งที่มีค่าสูงสุด คือพระสัพพัญญุตญาณเรารักยิ่งกว่างาคู่นี้ตั้งร้อยเท่าพันเท่าขอบุญนี้บุญที่ให้งาเนี่ยนะจงเป็นปัจจัยแห่งการได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้วมอบงาไป